ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 7 ราศีดวงแรง รอรับโชค 7 ราศีดวงแรง มีเรื่องต้องระวัง เตรียมตัว ระวัง 3 เรื่องใหญ่ที่จะเข้ามาในเดือนมีนาคม 2567 นี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังว่าเป็นราศีไหน ไปฟังกันก่อนนะคะว่าจะต้องเตรียมตัวระวังในเรื่องอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ต้องระวังในเรื่องของการรวยเกินหน้าเกินตา หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็สำเร็จ สิ่งที่คิดที่เคยวางแผน ลงมือลงแรงไว้ จะได้ตามที่หวังค่ะ 2. ระวังศัตรูแพ้ภัย ศัตรูจะหายไปเยอะมาก เพราะแพ้ภัยตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกเหงาหน่อย เพราะคนที่เคยดูถูก คนเอาเปรียบ จะเริ่มล้มหายตายจากไปเอง ซึ่งเรียกได้ว่าโดนกรรมตามสนองนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 3 ระวังบุญหล่นทับ โชคลาภจะเข้ามาหาโดยไม่ทันตั้งตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค ที่ผ่านมาเคยเฉียดรางวัลใหญ่ บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้โชค มีดวงได้จับเงินแสนเงินล้าน สาธุสาธุค่ะ ส่วน 7 ราศีไหนจะเป็นผู้โชคดีนั้น ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีมังกร 2. ชาวราศีสิงห์ 3. ชาวราศีมีน 4. ชาวราศีเมษ 5. ชาวราศีธนู 6. ชาวราศีกรกฎ และ 7 ชาวราศีเมถุนค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ